กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้เช่นเคยนะครับ ชีวิตง่ายๆ ความสุขก็หากันได้ง่ายๆ นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาตามสัญญานะครับ ที่ว่าจะแจกปลาตอนครบ 900 ซับนะครับ ถึงว่าตอนนี้จะเลย 900 ซับมาประมาณเกือบๆ 1,000 ซับแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ลืมสัญญานะครับ ว่าจะแจก 900 ซับ ปลาเก้าคู่นะครับ เก้าคนนะครับ รวมทั้งหมด 18 ตัวนะครับ อันนี้ให้แลแต่ก่อนเลยนะครับ นี่ตอนนี้เขียนมาเลยว่าคู่ที่ 1 คู่ที่ 2 นะครับ นี่คู่ที่ 2 นี่คู่ที่ 3 ให้แลกันยาวๆ เลย นี่คู่ที่ 4 ครับ นี่คู่ที่ 5 ปลาสู้แล้วนะครับผม คู่ที่ 6 อาจจะมีปลาเล็กๆ บ้างนะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะครับ อ่างอาจจะขาดๆ กันไปบ้างนะครับ เพราะช่วงนี้คนก็เริ่มมามากนะครับ ฝนก็ตกนะครับ เรื่องหาวอดหาเกงนี่ไม่ต้องเร่งถึงนะครับ ฝนตกอย่างนี้ไม่มีเกงไงนะครับ เราต้องมาฟอร์มกันเองนะครับผม ปลาบางตัวก็นี่ขังเอาไว้ประมาณสัก 5 วัน มันก็เริ่มกัดฟองแล้ว หรือว่าบ้านผมก็เรียกว่ากัดเกงแล้วนะครับ นี่คู่ที่ 8 นะครับ นี่คู่ที่ 9 นี่เปิดมาประมาณ 10 นาทีแล้ว ปลาก็ยังคึกกันเหมือนเดิมนะครับ คึกแน่นอนครับผม ปลาของผมไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะให้กินอาหารบ้างนะครับ แล้วก็กินลูกน้ำด้วยนะครับ ปลาก็เลยคึกมาก อันนี้บางคนว่าปลาไปถึงของตาโรจน์นี่ไปถึงวันสองวันกับปลาคึกเลย บางตัวก็ขึ้นสีเลยนะครับ ของเราก็คือ อันนี้ปลาใหม่ๆ นี่ใช้น้ำ ใช้ใบหูกวางหมักในขวดเลยนะครับ เราก็ฉีกเป็นใบเล็กๆ นะครับ แช่น้ำไปก่อนนะครับ ทำความสะอาด แช่น้ำ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าใบหูกวางจะมีเชื้อราไหม เราก็ตากแดดให้แห้งก่อนนะครับผม แล้วก็ไปชุบน้ำให้เปียกนะครับ แล้วก็บิ หรือว่าฉีกมาเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับ เราใส่มา พอประมาณว่าให้ปลามันได้หลบภัยได้ครับ เพราะว่าปลามาแรกๆ มันจะตื่นนะครับ มันจะตื่น บางทีมันอาจจะโดดพ้นปากขวดไป หรือเราก็เลยใช้นี่นะครับผม นี่ประโยชน์ของดาดที่ว่าทำมานี่นะครับ มีสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่ง กันปลากระโดด สอง ก็กันจิ้งจกนะครับ นี่จะถูกตัวร้ายเลยนะครับผม จิ้งจกนี่ลงไปกินได้นะครับ ซึ่งที่ใส่ใบหูกวางนี่นะครับ เพราะให้ปลามันรู้สึกว่ามีที่หลบภัยนะครับ แล้วก็คือสารในตัวที่ว่ามันมาจากใบหูกวางนะครับ มันจะทำให้ปลาคลายเครียดเนาะ อันนั้นก็รู้ๆ กันอยู่นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเขาจะมีที่หลบภัยนะครับ เพราะปลานี่ก็ยังไม่ชินที่นะครับ เราก็ใช้ใบหูกวางนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือแกงนะครับ ใช้เกลือแกงขนาดนี้นะครับ เราก็ไปซื้อเอาได้ บางที่บางคนก็เรียกว่าเกลือดำนะครับ ที่เราเอาไปใส่พวกมะพร้าวอะไรก็ได้นะครับ เอามาแกงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าว่าไม่นั้นก็ใช้เกลือไอโอดีนนะครับ เกลือถุงก็ได้นะครับ ใส่ประมาณนี้ ปลายช้อนชาก็ได้นะครับผม นี่ใส่เอาไว้ นี่ก็ประมาณ 3 วันนะครับ มันจะน้ำจะเค็มเลย เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ เอาน้ำเดิมไว้สักประมาณไม่ถึงครึ่งก็ได้ครับ 25% นะครับ ทิ้งไปเลย แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เกลือเราไม่ต้องเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ นี่ใช้แบบนี้ ก็แค่นั้นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ปลาขึ้นซี่ไว้นะครับแล้วปลาเขาจะกึกกักเห็นไหมครับนี่เขาจะไม่เดี๋ยวง่อยๆนะครับเขาจะร่าเริงทุกตัวเลย นี่สำหรับไอ้กิน นี่ตินี่ไอ้บอกกระไดเนี่ยเป็นซากุระนะครับนี่ได้กินซากุระเลยนะครับไอ้เขามาถึงนี่ต้อง3 วันไม่ต้องให้อาหารก่อนแต่ไอ้กินซากุระนะครับ แล้วก็สลับด้วยไอ้กินลูกน้ำนะครับนี่ก็เมื่อเช้านี้กินลูกน้ำตัวตรงตัวแล้ว นี่ เอาถ้าใครอยากได้นะครับก็กติกาเช่นเดิมนะครับคอมเมนต์ว่าอยากได้ปลานะครับใครจะคอมเมนต์อย่างอื่นไม่เอานะครับผมไม่นับนะครับครั้งนี้เอาจริงๆเลยแต่มาคอมเมนต์ว่าขอแจมด้วยขอร่วมกิจกรรมด้วยอะไรไม่เอานะครับผม เอาว่าก็อยากได้ปลาอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะมาจับตลาดกันวันที่31พฤษภาคม 65นี้นะครับผม ประมาณ 5 โมงเย็นครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมจะประกาศตอน 5 โมงเย็นของวันที่31พฤษภาคมนี้นะครับผม คอมเมนต์กันมาเลยนะครับผม แต่สำหรับ ปลา อันนี้พงไปดอยซับนะครับก็คุณออฟนะครับนี่ยังอยู่นะครับก้องฐานมีอยู่3คนนะครับกลางที่แล้วนี่8คน การส่งรายชื่อมาทั้งหมด 5คนแล้วนะครับแต่ติดเลือดตกกลางอยู่ก็มีคุณออฟนะครับมีคุณปงเพชรนะครับแล้วก็เด็กตกปลาปัตตาลุงนะครับปลาของฐานยังอยู่นะครับ ผมยังไม่รีบของฐานนะครับแต่ถ้าเลยจากวันที่3 นี้แล้วนะครับ ท่านยังไม่ส่งรายชื่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบไวไปเช็คตอนปันซับนะครับผม เดี๋ยวได้เลยให้เลยให้เลยเก๋ๆ การก่อนนี้เกี้ยนผมเกี้ยนพิษนะครับนี่ว่าที่บนการก่อนนี้ตกตัวจีไปนะครับกบเกอขายเป็นคนปนเพชรนะครับแต่จริงๆเราก็ชื่อพงเพชรนะครับที่เขาคอมเมนต์มานะครับผม อย่าลืมนะครับคุณอ๊อฟคุณพงเพชรแล้วก็เด็กตกปลาปัตตาลุงนะครับปลาของตันยังอยู่นะครับผมไปเล็กคลิปได้เลยว่าปลาของตันสวยงามขนาดไหน ยังอยู่นะครับอย่าเปิดได้เลยคิดก็ได้ นี่ตอนนี้มันขันนี่อยู่อ๋อของคุณอ๊อฟไหนที่ นี่ปลาสดซี่อยู่นะครับเริ่มนะครับผมนี่ก็คุณอ๊อฟนะครับ ไม่รู้ช่วยไม่ช่วยแล้วเองครับผม นี่ผมยังไม่รีบไปไหนนะครับเกินวันที่3 นี้ผมรีบพาไปเช็ค IFC ตอนเป็ดปันซับนะครับผม โอเคนะครับก็ให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าพบกันวันที่31พฤษภาคม65นี้ครับผม5 โมงเย็นครับผมมาเลยกันเลยใครมีแต่ชื่อบางนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าชอบปลาก็บอกว่าชอบปลากัดนะครับผมแค่นั้นเองครับผมสวัสดีครับ